สวัสดีครับนักเรียนเรามาต่อในเรื่องของการเขียนสูตรและการอ่านชื่อของสารประกอบโคเวเลนต์นะครับของสารโคเวเลนต์นะครับ อ่ะมาดูในเรื่องของหลักการอ่านชื่อก่อนแล้วกันนะครับหลักการอ่านชื่อนะครับ จะคล้ายๆกับตัวไอออนิกนะครับคือขึ้นต้นด้วย ชื่อธาตุก็ตามปกตินะครับแล้วลงท้ายด้วยเสียงธาตุด้วยคำว่า I เหมือนเดิมนะครับ I D E หรือจะ I ไม้มลายแล้วก็ดอเด็กกรันนะครับ เพียงแต่จะเพิ่มเติมจากตัวไอออนิกมานะครับไอออนิกท่านนักเรียนจำยังจำได้นะครับการอ่านชื่อสารประกอบของไอออนิกก็จะอ่านชื่อธาตุตามด้วย ชื่อธาตุขึ้นต้นเป็นโลหะแล้วตามด้วยอโลหะแล้วเปลี่ยนเสียงลงท้ายโลหะอโลหะนั้นให้เป็น I นะครับหลักการก็ยังแบบเดียวกันอยู่นะครับเพียงแต่เพิ่มเติมอะไรเพิ่มเติมตัวเลขมาครับ นะอ่านเลขนำหน้าแล้วตามด้วยชื่อธาตุแล้วถ้าเป็นธาตุตัวท้ายก็เปลี่ยนเสียงลงท้ายเป็น I นะครับแต่มีเงื่อนไขอยู่แค่นิดเดียวเองครับ ตัวถ้าธาตุตัวแรกเป็นเลขหนึ่งเราไม่จำเป็นอ่าเราไม่ต้องอ่านเป็นโมโนนะครับให้เราอ่านชื่อธาตุได้เลยอย่างเช่น คาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ เราก็รู้ว่าอ๋อคาร์บอนนะก็คือ ซี หนึ่ง มอนอกไซด์มาจากคำ มอนอกไซด์มาจากคำว่าโมโนออกไซด์นะครับโมโนคือหนึ่งออกไซด์คือออกซิเจนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นสูตรตัวนี้ก็เลยกลายเป็น ซี โอ แบบนี้นะครับเราไม่เราจะไม่อ่านเป็นโมโนคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับเราจะไม่อ่านแบบนี้เราถ้าเป็นเลขถ้าถ้าเป็นเฉพาะกรณีถ้าตัวแรกเป็นเลขหนึ่งนะครับเราไม่ต้องอ่านเลข แต่ถ้าเป็นธาตุตัวอื่นนะครับ ที่อยู่ด้านหลังนะครับเราจะอ่านเลขนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าธาตุตัวแรกไม่ใช่เลขหนึ่งนะครับอย่างเช่น ไดไนโตรเจนเตตะออกไซด์นะครับ เอ็น สอง โอ สี่ นะครับไดไนโตรเจนเตตะออกไซด์ไดคือสองไนโตรเจนคือตัว N นั่นแหละนะครับเตตะแปลว่าสี่นะครับออกไซด์คือออกซิเจนนะครับ เอ็น สอง โอ สี่ แบบนี้ นะครับ ส่วนการอ่าโอเคอันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับ โอเคส่วนการอ่านชื่ออ่าการอ่านชื่อแบบนี้ส่วนการเขียนสูตรคืออะไรก็เขียนตามปกติเลยครับนะเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเวลาเราฟังปุ๊บเราจะฟังตัวเลขก่อนแล้วค่อยมาสู่ ตัวชื่อธาตุนะครับเวลาเขียนก็ขอให้มีสตินิดนึงนะครับในการดูว่าเราที่เราเขียนไปนั้นถูกไหมนะครับโอเคครับแบบฝึกหัดที่ สามจุดเจ็ด ข้อหนึ่งข้อสองนะครับอันนี้เนื้อหาไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะสู่ตัวเนื้อหาของเราแบบฝึกหัดของเราต่อได้เลยนะครับอ่าโอเคครับเขาบอกให้อ่านชื่อสารประกอบของออกไซด์ของไนโตรเจนนะครับอันนี้หนูจะสังเกตเลยว่าทุกตัวนะครับเป็นมีไนโตรเจนและออกซิเจนอยู่ถ้าเราอ่านแบบไอออนิกปุ๊บเกิดอะไรขึ้น นักเรียนจะหยิบตัวไหนมาให้ครูนะอย่างเช่นครูบอกต้องการสารประกอบไนโตรเจนออกไซด์ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะเกิดอยู่ประมาณนี้ครับหรือมากกว่านี้ได้ด้วยซ้ำนักเรียนจะหยิบตัวไหนให้นะครับเพราะฉะนั้นการอ่านชื่อสารประกอบโคเวเลนต์จึงมีการจึงจำเป็นที่จะต้องมีการระบุเลขนะครับ เลขเป็นอะไรบ้างหนึ่งโมโนสองไดสามไตสี่เตตะห้าเพนตะหกเฮกซะเจ็ดเฮปปะแปดออกตะเก้าโนนะสิบเดคะแบบนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะโอเคตัวแรกก็คือเป็น ไนโตรเจนนะครับ มอนอกไซด์นะครับ หรือถ้าใครไม่คุ้นก็เป็นโมโนออกไซด์ก็ได้นะครับ อ่ะต่อมาครับ นักเรียนเห็นเลขสองถูกไหมครับ ก็อ่านว่าเป็น ไดไนโตรเจนเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ มอนอกไซด์นะครับ ต่อมาครับ เอ็น สอง โอ สาม เอ็น สอง ก็คือไดไนโตรเจนเหมือนเดิม นะครับ สาม คือไตรนะครับออกไซด์ แล้วก็ต่อมาครับ ไดไนโตรเจนในไดไนโตรเจนเหมือนเดิม นะครับ ห้า ก็คือเพนตะ ออกไซด์ หรือถ้าอ่านเป็นเพนต็อกไซด์ผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับ มันจะเกิดการก่อนเสียงนะครับ อ่ะข้อที่สองครับ เขาให้นักเรียนเขียนสูตรในกรณีที่ว่า มี อ่ามีชื่อสารมาให้แล้ว หรือเธอให้เขียนชื่อสารในกรณีที่มีสูตรมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออะไรก็คือคาร์บอนนะครับ นะครับเตตะ นะครับ T E T R A แล้วก็ คลอไรด์ นะครับ ซีนอนเตตะฟลูออไรด์นะครับซีนอนคือ เอ็กซ์ อี นะครับ แล้วก็เตตะฟลูออไรด์คือแบบนี้นะแล้วก็โบรมีนไตอ่าโบรมีนเพนตะฟลูออไรด์นะครับ โบรมีนคือ บี อาร์ นะครับ เพนตะคือห้า ห้าของใคร ห้าของฟลูออรีน นะฟลูออไรด์เวลาเราอ่านเราจะอ่านตัวเลขก่อนนะครับ ยกเว้นอย่างที่บอกไปแล้วว่าถ้าถ้าตัวแรกเป็นเลขหนึ่งเราไม่ต้องอ่านเลขนะครับ ต่อมาก็เป็น อ่ะเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ฟอสฟอรัส นะครับ ไตร ไฮไดรด์ แอนติแอนติโมนีไตรโบรไมด์ครับแอนติโมนีก็คืออะไรเอ่ย นะครับ อ่ะถ้าลืมไม่เป็นไรเราก็เปิดดูได้ครับครูเองก็ลืมได้เหมือนกันนะครับแอนติโมนีก็คือ เอส บี นะครับ เอส บี ไตรโบรไมด์ไตรคือสามครับโบรไมด์ก็คือ บี อาร์ สาม แบบนี้นะครับขอเขียนใหม่นะครับก็เป็น เอส บี บี อาร์ สาม นะครับต่อมาครับ เอส อี เอฟ หก นะครับ ซิลี เนียม นะครับ เฮกซะ ฟู ออไรด์ นะครับ ต่อมาไดซิลิไดซิลิคอนเฮกซะโบรไมด์นะครับไดซิลิคอน เอส ไอ สอง นะครับเฮกซะโบรไมด์ บี อาร์ หก นะครับอันนี้ก็จะกลายเป็น ไดฟอสฟอรัส นะครับ เพนตะ ออกไซด์ นะครับนักเรียนจะเขียนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ครับแต่ว่าชื่อนั้นควรที่อย่างเช่นถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็เขียนภาษาอังกฤษให้จบแต่ถ้าจะเขียนภาษาไทยก็ภาษาไทยให้จบอย่าครึ่งๆกลางๆครับ นะครับ อ่ะต่อมาครับไดฟอสฟอรัส ไตรซัลไฟด์นะครับไดฟอสฟอรัส พี สอง ไตรซัลไฟด์ เอส สาม นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับไดไนโตรเจนเพนตะซัลไฟด์นะครับไดไนโตรเจน เอ็น สอง นะครับ เพนตะซัลไฟด์ เอส ห้า แบบนี้จบข้อสามไม่ต้องทำนะครับเรียบร้อยโอเคนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะเรื่องนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยยากนะครับแต่ว่าจะมีความซับซ้อนต่างจากไอออนิกอยู่ตรงที่ว่าต้องมีการนับเลขนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้หนูก็ต้องจำตัวเลขให้ได้ครับหนึ่งถึงสิบครับหนึ่งโมโนสองไทสามไตสี่เตตะห้าเพนตะหกเฮกซะเจ็ดเฮก อ่าตัวทีครับเจ็ดเฮปปะแปดออกตะเก้าโนนะสิบเดคา นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็การเขียนอ่าการอ่านชื่อถ้าตัวท้ายเปลี่ยนเสียงเป็น I เหมือนเดิม นะครับ โอเคครับ ใน คลิปนี้ก็จะแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ